พี่พัชนีนี่ผ่านมาทุกอย่างเลยนะ
ผ่านมาทุกอย่างทำไร่ไถนาหมดแล้ว
อย่างประกันนี่ก็ขึ้นไปถึงนายก
อ๋อแต่ยังไม่ผ่านการเป็นเมียน้อย เพราะไม่มีใครเขาเอา <laughs> เลยตอบไม่ได้ <laughs> เก่งงงเลย <laughs> อ่ะงงไปเลยอ้ำไปเลยอ้ำอึ้งไป
นะ กำลังหามุกอยู่
ว่าไง
มุกเมียน้อยมันจะ
โอเค
คือไม่เคยเลยใช่ไหม
อะไรโอ้โห
ไม่ ถึงตั้งแต่เป็นเมียน้อยตอนนี้ใช่ไหม
อ๋อก็ยังไม่เคยเป็นเมียหลวงด้วย
เออใช่เพราะ
<laughs>
เดี๋ยวนะ ถึงวัยนี้แล้ว
ก็พูดให้ฟังมาตั้งแต่สาวมาก็ไม่เคยไง
คงจะต้องยากแล้วครับ
เออนั่นแหละ <laughs> หมดสิทธิ์ไปแล้ว
นะหมดสิทธิ์แล้วฮะหมดสิทธิ์แล้ว
หมดสิทธิ์แล้วคะ
ผมนึกหาทาง
คนจนมีสิทธิ์นะคะ
นะ
อย่าร้องต่อนะ
นะครับ ไอเพลงนี้นะก็ฮอตฮิตเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะ
ถ้าลูกศิษย์อยู่อย่าร้องให้ฟัง
ตอนเรียนใช่ไหม
เราไม่เบรกก็ได้
ไม่เสียบุคลิก character ของครูบาอาจารย์เหรอ
อ๋อพี่ ไม่สนใจ
ตอนสอนเกี่ยวกับอะไร
พี่ก็สอนส่วนตัวที่พูดเวลาพูดใกล้ๆกระซิบข้างหูคนไหนสนิทเนี่ย
อ๋อ
บางทีพี่ไป บางที ถ้าคนเขามาถามว่าใหญ่ไม่ใหญ่
เออ
ตอบแบบนี้นี่กระซิบข้างหูตอบเขาก็ติ๊กอาจารย์บอกมันเสือกถามก็ตอบแม่งไปงั้น อยากฟังไหมเดี๋ยวกระซิบ
ถ้าอยากไปฟังว่าพี่จะตอบยังไงก็นั่นนะฮะมาเรียนกันวันที่2 กุมภาใช่ไหม2 3ผมก็ลดวันนึง
สาม
เริ่มวันที่3 กุมภานะฮะปีหน้านะฮะรีบมาสมัครเรียนคือพี่จะเป็นครูบาอาจารย์ที่เราเคารพโดยที่ท่านไม่ต้องสำแดงตนเป็นคนที่เคร่งขรึมนะฮะ
อ๋อพี่ไม่เป็นคนตลกเป็นคนสนุก
ท่านจะสำแดงตนเป็นคนที่ทะลึ่ง
ประมาณ
ทะลึ่งขนาดที่ว่าพระไม่อาจมาเรียนได้ชีไม่อาจมาเรียนได้นะฮะไอ้ชีเรียนได้ไหม
ชีเรียนได้
ชีเรียนได้แต่พระไม่ได้ใช่ไหมนะฮะ
พระไม่ได้ แต่ชีก็คงมาเรียนแล้วเขาถือศีล
กีดกันนะฮะ ไม่ควรนะฮะไม่ควรนะฮะ
ไม่ควร
ก็เรียกว่าเป็นคนปกติทั่วไปมาเรียนได้หมดนะฮะ จำกัดอายุไหมคนที่จะมาเรียน
อ๋อไม่จำกัดค่ะ
ไม่จำกัดอายุด้วย
ไม่จำกัดเลย
อ๋อ
นะคะ
เด็กนี่สักเด็กๆก็ได้ใช่ไหม
โอ้ยเด็ก14 15ขับเก่งนะ
เฮ้ยมีคนเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยมาเรียนด้วยเหรอเขาไม่เห็นว่าเป็นวิชาคร่ำครึเหรอ
เอ๊ะ เพราะฉะนั้นคุณเก่งมาเจอเด็กจุฬาเนี่ยที่โรงเรียนปี
ใช่
1กับปี 2
ผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละเพราะผมก็เห็นเด็กมันเด็กนี่มัน ผมยังประหลาดใจนะ พูดถึงคนที่มาเรียนนี่ฮะคือตอนแรกๆนี่ฮะแล้วอย่างที่เราทั่วๆไปเราก็มองว่าเฮ้ยคนที่จะมาสนใจศาสตร์พวกทำนองนี้ มันคงที่จะเป็นคนที่มีบุคลิกแบบว่า อะไรไม่ทันสมัย อะไรอย่างนี้
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ไหนได้ครับ
แต่พี่ดูทันสมัยนะ
เออ
พี่ดูวางแผนฉะนั้นเมื่อเด็กๆมาเรียนเนี่ยนะคะเมื่อเราสมมติว่าเราตอนเรียนอยู่มหาลัยเราว่างเรามาเรียนเมื่อ
เออ เออ ครับ ครับ
จบแล้วเราจะไปต่างประเทศเราไม่ต้องไปขอเงินพ่อแม่ไม่ต้องไป
ครับ ครับเออ
ล้างจานเสิร์ฟอาหารนะตัวนี้แค่นี้ก็รวยละ
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะสามารถหาเงินได้ดีด้วย
ใช่ใช่เออ
ต่างประเทศไปกันแน่นเลย
เออใช่
ค่ะเฉพาะลายมือนะ
ปรากฏว่า คนทันสมัยคนยุคใหม่นี่นะฮะปรากฏว่า
เราไม่ได้ดูแบบนั้นเราดูแบบวางแผนไม่ใช่ดูแบบการงมงายไม่ใช่
ครับ ใช่เพราะศาสตร์ของพี่พัชนีนี่นะครับมีการทั้งการวิเคราะห์มีทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์นะฮะ ท่านพี่ก็จะสอนทั้งหมดนะฮะที่จะให้กับพวกที่นักเรียนที่มาเรียนอย่างเต็มที่นะฮะ
ค่ะ
แล้วคนที่มาเรียนนี่นะขอบอกเลยนะฮะว่าบางคนเนี่ยผมยังตะลึงเลยนะฮะโอ้โหเป็น คุณหมอบ้างด็อกเตอร์เยอะเลยนะฮะ ระดับด็อกเตอร์ <laughs> เรียกว่าไม่นึกไม่ถึงนะฮะว่า คนที่มาสนใจตอนอย่างที่ตอนแรกเราคิดว่าโอ้คนที่มาสนใจก็คงที่แบบ เขาเรียกอะไรศึกษาแต่พวกศาสตร์แบบลี้ลับอะไรพวกนี้จริงแล้วไม่ใช่เลยนะฮะ
มันไม่ได้ลี้ลับค่ะมันเป็นวิทยาศาสตร์มันสามารถพิสูจน์ได้
ครับ ครับครับก็เรียกว่าเชิญชวนนะฮะ3
นะคะ
กุมภานี้นะฮะไอ้3 กุมภาปีหน้า รีบสมัครด่วนเพราะถ้าเต็มก็ต้องรับจำนวนจำกัด